สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับ ครับก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Motor Variety by รวิพลนะครับทาง MV Variety News Channel นะครับซึ่งรายการนี้นำเสนอคุณผู้ชมเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเวลานี้โดยประมาณ
18:20 น.
<laughs> เวลานี้โดยประมาณนะครับไปจนถึง
ค่ะ 19 นาฬิกาตรงค่ะ
ครับแล้วก็พบกับผมได้รวิพล สุวรรณผ่องและ
หม่อมค่ะ
ครับ
ชัชฎาภรณ์ ศรีอุดรค่ะ ในช่วงแรกกับการอัปเดตเรื่องราวข่าวสารนะคะ ส่วนช่วงที่ 2 นะคะ 2 ช่องทางในการติดต่อสื่อสารกัน 029349258 ถึง 9 นะคะ และที่อีก 1 ช่องทางที่ SMS พิมพ์ตัว M ก่อนเว้นวรรคตามมาด้วยข้อความ 4838377 ทุกคำถามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของรถยนต์ค่ะ
ครับเอาละครับ
อัปเดตกันก่อน
ในช่วงแรกข่าวคราวในแวดวงการยานยนต์วันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่กำลังจะซื้อรถมือสองถ้าเขาบอกว่าถ้าเป็นหุ้นถ้าช้อนในเวลานี้เนี่ย ก็ถือว่าได้เปรียบเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าราคารถมือสองมันตกควบหาบเลยทีเดียวครับ
ค่ะ
ซึ่งจากที่ทางด้านของสหการประมูลนะครับก็ได้พูดได้เผยถึงสถานการณ์ตลาดประมูลรถยนต์และก็จักรยานยนต์มือสองของเดือนสิงหาคมเนี่ยครับที่ผ่านมาเมื่อ อาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนะฮะ
ค่ะ
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาดิไม่ใช่อาทิตย์นะฮะระดับราคารถทุกประเภทเนี่ยอ่อนตัวแล้วก็มีการชี้ปัจจัยลบนะครับด้านเศรษฐกิจ รวมไปถึงการเมืองด้วยแล้วก็ราคาสินค้าการเกษตรรวมทั้งปริมาณรถยึดจากไฟแนนซ์นะครับที่มีการเพิ่มขึ้นแล้วก็ส่งผลต่อระดับราคารถอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะรถเก๋งครับราคาอยู่ที่คันละประมาณ 245,000 กว่าๆเนี่ยนะครับไปจนถึง 280,000 กว่าบาทนะฮะแล้วก็คาดว่าราคารถกระบะก็จะปรับสูงขึ้นในช่วงปลายปีนี้ซึ่งก็เขาก็ได้มีการแนะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่น่าตัดสินใจนะครับในการซื้อ ใช้แล้วก็ลงทุนเนื่องจากว่าราคารถนั้นลดลงไปอยู่ที่ประมาณ 50,000 ถึง 70,000 บาทต่อคันเลยทีเดียวครับ
งานนี้นะคะคุณเอกพิทยาเอี่ยมคงเอกค่ะกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทสหการประมูลจำกัดมหาชนนะคะเปิดเผยถึงข้อมูลนี้นะคะว่าสำหรับข้อมูลของผู้ที่ใช้สิทธิ์รถนะคะโครงการรถยนต์คันแรกจากกรมสรรพสามิตระบุว่ามีจำนวนทั้งสิ้นอยู่ที่ 1,250,000 รายค่ะ 50,000 ล้านรายด้วยนะคะ
ครับ
โดยที่คิดเป็นมูลค่านะคะการคืนภาษีก็คือ 12,168 ล้านบาท ทีนี้เนี่ยค่ะล่าสุดปรากฏนะคะพบว่ามีการยกเลิกในการใช้สิทธิ์ไป 4,837 ราย แล้วก็ไม่ได้รับสิทธิ์ค่ะเนื่องจากว่าไม่อยู่ในเงื่อนไขนะคะ750 รายด้วยกัน
ครับขณะที่ค่ายรถยนต์ต่างๆนั้นรายงานว่ามีการส่งมอบรถยนต์ไปแล้วประมาณ 1,040,000 คันนะครับแล้วก็ยังเหลืออีกเพียงประมาณ 200,000 คันที่จะทยอยรับรถไปจนถึงต้นปี 2557 ข้อมูลดังกล่าวนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าภาวะอุปทานของรถยนต์จากโครงการรถยนต์คันแรกนะฮะยังคงเข้าสู่ตลาดอย่างต่อเนื่องประกอบกับความที่ไม่แน่นอนเกี่ยวกับตัวเลขยกเลิกของการจองแล้วก็ลูกหนี้ที่อาจจะไม่สามารถชำระค่างวดได้นะครับแล้วก็ส่งผลให้ภาวะตลาดประมูลนั้นน่าจะหาจุดสมดุลได้ในช่วงต้นปี หน้าครับ
ทำให้ทางสถานการณ์ด้านของราคารถยนต์นะคะมือสองนี่มีกำลังอ่อนตัวลงนั่นเองค่ะจึงเป็นช่วงที่น่าประมูลซื้อนะคะเนื่องจากว่ารถยนต์นั่งส่วนบุคคลขนาด 1,300 ถึง 1,500 ซีซีนะคะช่วงปี 2006 ถึง 2008 ระดับราคาค่ะจะไปอยู่ที่คันละประมาณ
ครับ
245,300 ถึง
ถูก
280,800 บาท
ครับ
ส่วนรถในขนาด 1,600 ซีซีนะคะไปจนถึง 2,000 ซีซีช่วงปี 2006 ถึง 2008 เนี่ยนะคะระดับราคาค่ะไปแตะอยู่ที่คันละ 354,000 ถึง 385,750 บาทเท่านั้นเอง
ครับสำหรับแนวโน้มตลาดประมูลรถกระบะเดือนสิงหาคมนั้นเนี่ยนะครับยังมีปัจจัยลบเรื่องกำลังซื้อจากกลุ่มของลูกค้าการเกษตรกร ที่มีการเริ่มจะหดตัวลงนะครับจากข่าวความไม่ชัดเจนเกี่ยวกับนโยบายจำนำข้าวนะครับในปีการผลิต 2556 ไปจนถึง 2557 นี้แหละครับนอกจากนี้แล้วราคาสินค้าการเกษตรบางชนิดอย่างเช่นยางพาราเนี่ยที่เป็นปัญหาอยู่ณเวลานี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มันสำปะหลังนั้นก็ยังมีแนวโน้มไม่ดีนักในขณะที่ในไตรมาส 3 นั้นก็เป็นช่วงโลซีซั่นของตลาดรถยนต์ด้วยครับ
นั่นเองค่ะอย่างไรก็ตามนะคะในส่วนของตลาดรถกระบะมือสองทางสหการประมูลประเมินนะคะว่าเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากนโยบายรถยนต์คันแรกน้อยกว่ารถยนต์นั่งค่ะเพราะว่าไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่จะได้รับประโยชน์จากนโยบายรถยนต์คันแรกมากนักนะคะเมื่อไปเทียบกับรถยนต์นั่งขนาดเล็กเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะตลาดน่าจะมีการฟื้นตัวได้ก่อนแล้วก็คาดว่าน่าจะเริ่มชัดเจนขึ้นในช่วงปลายปีนี้แหละ
ครับเอามาดูกันนะครับว่าระดับราคาประมูลที่มีการเฉลี่ยในปัจจุบันนะครับของรถกระบะได้ปรับตัวลดลงประมาณ 50,000 ถึง 70,000 บาทต่อคันนั้นหากจะปรับลดลงอีกก็คาดว่าไม่มากนักนะครับทั้งนี้ก็ยังคงแนะนำให้ประมูลซื้อเมื่อ ระดับราคาอ่อนตัวอย่างเช่น รถกระบะ single cab นะครับระดับปี 2500 2006 ไปจนถึง 2008 นี่นะครับระดับราคาอ่อนลงมาที่คันละ 240,000 บาทนะฮะแล้วก็ราคารถกระบะ double cab ปี 2006 ถึง 2008 นี้เหมือนกันระดับราคาก็อ่อนมาที่คันละ 340,000 บาทครับ นี่ก็เป็นเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าเหมือนกับว่ารถใหม่ที่มันถูก
ค่ะ
ด้วยสาเหตุอะไรก็ตามจะยึดจะแบบว่าไม่มีกำลังในการผ่อนหรือ เป็นรถที่อาจจะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานแล้วอะไรต่างๆพวกนี้มันก็จะออกมาในรูปแบบ
ค่ะ
ของรถมือสองแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วรถมือ รถที่มีการประมูลเนี่ยก็จะเป็นรถยึดซะมากกว่านะครับแล้วก็รถที่เป็นรถฟีดในการที่บริษัทที่เขาซื้อรถจำนวนหลายๆคันแล้วก็มีการ
ค่ะ ค่ะ
โละขายนั่นเองครับ
ค่ะโอเค
มาดูข่าวกันต่อ <laughs> ดูข่าวต่อไปนะครับสำหรับข่าวต่อไปนี้เป็นเรื่องของยักษ์ใหญ่แห่งอุตสาหกรรมรถยนต์ญี่ปุ่น
ค่ะ
ในบ้านเราก็ถือว่าก็เขาก็เป็น พี่บิ๊กเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ก็บริษัท Toyota Motor Corporation นะครับวางแผนการผลักดันครั้งใหม่เพื่อเพิ่มส่วนแบ่งตลาดในลาตินอเมริกันนะครับในลาตินอเมริกาแล้วก็หลังผลประกอบการในบราซิลแล้วก็เม็กซิโกอีก2ประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคนี้ต่ำกว่าที่ตั้งเป้าไว้ครับ
ค่ะ งานนี้ค่ะกรรมการบริหารโตโยต้านะคะคุณมาร์คโฮแกนนะคะชาวอเมริกันคนแรกค่ะที่ถือว่าเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริหารโตโยต้านะคะแถลงว่าตอนนี้นะคะบริษัทจำเป็นจะต้องขยายธุรกิจค่ะใน2ประเทศนี้นะคะและโตโยต้าก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งอย่างมากในบราซิลแต่ว่ากลับมีผลประกอบการในระดับต่ำนะคะในบราซิลนั่นเองมีส่วนแบ่งตลาดอยู่เพียงแค่ 5% ค่ะทั้งที่ควรจะสูงกว่านี้นั่นเอง
ครับในภาพนี้เราก็จะเห็นว่าทุนด้านะหลายคนก็ลุ้นว่าจะเข้ามาในบ้านเราหรือเปล่าในช่วงของปลายในช่วงของปีหน้านะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีบางตัวที่เรียกว่าทาโคม่านะฮะที่จะมีช่วงยาวแล้วก็เอามันนำมาตัดสั้นโอ้นี่มันเป็นเรื่องที่
ลุ้น
บรรดาเขาเรียก
ค่ะ
brand loyalty หรือว่าพวกที่เป็น ชอบหรือว่าจงรักภักดีหรือว่าในโตโยต้านะครับในโลโก้3ห่วงก็พร้อมที่จะ
ค่ะ
ใช้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ไปดูเรื่องของนายโฮแกนที่เคยออกมาย้ำนะครับบอกว่าบราซิลนั้นถือว่าเป็นตลาดที่มีความสำคัญอย่างมากสำหรับบริษัทแล้วก็พร้อมที่จะเผยว่าหนึ่งในภารกิจของเขาในฐานะที่เป็นสมาชิกคณะกรรมการบริหารก็คือการขยายธุรกิจในลาตินอเมริกาโดยเฉพาะโตโยต้านั้นต้องการที่จะเพิ่มกำลังการผลิตทั้งในบราซิลนะครับและก็เม็กซิโกซึ่งเป็นตลาดที่บริษัทนั้นมีส่วนแบ่งตลาดอยู่ราวประมาณ 5% เช่นเดียวกันครับ
คุณโฮแกนย้ำนะคะว่าบริษัทอยู่ระหว่างการสร้างโรงงานแห่งที่ 3 ที่บราซิลค่ะส่วนในเม็กซิโกเองก็จำเป็นจะต้องมีการเพิ่มกำลังการผลิตให้มากขึ้นด้วยนะคะและบริษัทก็ได้จับมือกันเป็นพันธมิตรกับทาง Mazda ค่ะผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติเดียวกันนี่แหละเพื่อที่จะเปิดโรงงานประกอบรถยนต์แห่งใหม่นะคะที่รัฐซันลุยส์โปโตซีของเม็กซิโกปีหน้า 2557
ครับ
จับมือกัน
ก็ส่วนใหญ่แล้วรถที่มีการผลิตในภาคพื้นยุโรปหรืออเมริกากับเป็นรถที่มีการผลิตในภาคพื้นเอเชียเนี่ยก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างได้ชัดเจนนะครับเพราะว่ารถพวกนี้จะมีอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
น้ำหนักเขาเรียกว่าขนาด1ตันครึ่งนะฮะแต่บ้านเราก็ยังอยู่ใน
ค่ะ
ข้อกฎหมายของทางด้านสรรพสามิตก็คือประมาณ1ตันนั่นเองครับและก็นี่ก็คือข่าวคราวที่เรานำมาเสนอในช่วงแรกของวันนี้นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวครับ
ค่ะ ค่ะ ช่วงหน้าค่ะว่ากันด้วยเรื่องของคุณผู้ชมบ้างแล้วล่ะนะคะมีคำถามมีข้อสงสัยอะไรหรือรถที่ใช้อยู่มีปัญหาตรงไหนนะคะเตรียมคำถามของคุณเอาไว้ค่ะแล้วก็โทรเข้ามาคุยกันได้ 02 934 9258 9 SMS นะคะ 483 8377 ทั้งหมดนี้อยู่ในช่วงหน้าค่ะ
กลับสักครู่ครับ